สวัสดีค่ะ TopSib เบียน ความโชคดีของคนเรามีไม่เท่ากัน บางคนถูกหวย บางคนโดนกิน แต่ไม่ได้มีแค่เรื่องเสี่ยงดวงเท่านั้น ยังหมายถึงการเอาตัวรอดจากอันตรายได้อย่างหวุดหวิดอีกด้วย เหมือนอย่าง สิบเจ็ด คนดังต่อไปนี้ ที่ผ่านมาได้ยิ่งกว่าเส้นยาแดงผ่าแปดซะอีก นี่ถ้าดวงไม่ดีจริง คงไม่หลั่นล้าแบบนี้ได้หรอกนะ เกือบโดนหิมะถล่ม อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่คนเมืองหนาวจะต้องเจอ นั่นคือหิมะเกาะหลังคา ซึ่งบ้านของครอบครัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่งวดนี้พวกเขาแต้มบุญดี เพราะตอนที่พวกเขากำลังจะออกไปด้านนอก ปรากฏว่าก้อนน้ำแข็งก็ร่วงปูดลงมาก่อนหนึ่งช็อต พอกลับจากข้างนอกและเข้าไปได้แค่แป๊บเดียว เท่านั้นแหละ ก้อนน้ำแข็งระลอกสองก็ถล่มลงมาจนเต็มหน้าประตู นี่ถ้าพวกเขามาช้ากว่านี้อีกนิดเดียว คงได้โดนฝังอยู่หน้าบ้านตัวเองแน่ๆ ว่าแล้วก็อย่าลืมไปเพิ่มแต้มบุญด้วยล่ะ เพื่อหลังจากนี้จะมีอะไรดีๆตามมาไง ปั่นจักรยานหลบล้อรถบรรทุก การขี่จักรยานบนท้องถนนนั้นเป็นเรื่องเสี่ยงอันตรายในระดับหนึ่งอยู่แล้ว เพราะไม่รู้ว่าวันดีคืนดีจะมีโอกาสไปเซหายใต้ท้องรถข้างๆเมื่อไร โดยเฉพาะรถบรรทุกคันใหญ่ยิ่งอันตรายคูณสอง แต่ชายคนนี้เหมือนจะพกดวงมาเยอะ ขณะที่เขาปั่นจักรยานแบบชิวๆ รถบรรทุกเดินข้างดันเกิดล้อระเบิดจนเสียหลัก ยางเส้นหนึ่งหลุดออกมาและกลิ้งหลุนๆเฉียดจักรยานไปไม่กี่เมตรเท่านั้น ถือว่ารอดมาได้อย่างหวุดหวิดเลยทีเดียว แต่ที่ไม่รอดคือท่อน้ำหน้าบ้านคนแถวนั้นที่โดนล้อรถกระแทกจนแตกท่วมไปหมดนี่นะสิ นกสุดเฟี้ยวตีลังกาหลบรถแข่งฟอร์มูล่าวัน เหตุการณ์ความโชคดีครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับคน แต่เกิดกับเจ้านกดวงแข็งตัวนี้ที่เข้ามายืนเท่อยู่กลางเลนสนามรถแข่งฟอร์มูล่าวัน พอรถผ่านมาเท่านั้นแหละ มันก็รีบกางปีกแล้วตีลังกากลับหลังหลบล้อรถที่พุ่งเข้ามาหาได้อย่างเฉียดฉิว ไม่ใช่แค่ความเร็วเท่านั้น ยังลีลาดีจนคนแทบต้องปรบมือให้ด้วยแหละ และหลังจากคนขับผ่านไปแล้ว มันยังกางปีกบินต่อได้แบบสวยๆ วิทยายุทธล้ำเลิศขนาดนี้ ไม่รู้ไปฝึกมาจากที่ไหนกันนะ ผู้รักษาประตูดวงดี การเป็นผู้รักษาประตูฟุตบอล นอกจากฝีไม้ลายมือจะต้องดีแล้ว บางทีก็ต้องพกดวงมาด้วย เหมือนอย่างในการแข่งขันฟุตบอลครั้งนี้ ที่เขาอุตส่าห์วิ่งออกมารับสดิบดี ดันโดนฝ่ายตรงข้าม ใช้ท่าม้วนหน้าตีลังกากลางอากาศข้ามศีรษะเขาไป พอตั้งตัวได้ก็ชุดลูกเข้าประตูอย่างสวยงาม แต่ดูเหมือนว่าโชคจะเข้าข้างผู้รักษาประตูนะ เพราะกรรมการเป่าและบอกว่าล้ำหน้า เลยทำให้หนุ่มเสื้อม่วงดีใจเก้อและเชิดลูกนี้ไปอย่างน่าเสียดาย โถเอ้ย วิทย์จะเสียแต้มแล้วเชียว เกือบตกจากหลังคา อย่างที่รู้ว่าที่สูงๆอย่างหลังคาเป็นอะไรที่เสี่ยงมาก และอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เหมือนอย่างวินาทีชีวิตของชายคนนี้ คาดว่าคงจะขึ้นไปซ่อมกระเบื้องบนหลังคา โดยได้นำบันไดลิงขึ้นไปด้วย และเกิดผิดพลาดทางเทคนิค บันไดดันหักครึ่งสนี่ ยิ่งมาเจอกับน้ำหนักตัวด้วย และถลายลงมาทั้งคนทั้งบันได แต่พี่เขามือไว รีบคว้าท่อที่ยื่นขึ้นมาบนหลังคาได้ทัน โดยที่ขาของเขาก็ยังเกี่ยวกับบันไดเอาไว้ได้ ก่อนจะตั้งหลักแล้วปีนกลับขึ้นไปอีกรอบ โห ว่าเสียวอะไรขนาดนี้เป็นไปได้คราวหน้าก็ระวังหน่อยนะคะเจ็บตัวขึ้นมาไม่คุ้มกัน ภูเขาน้ำแข็งถล่มไล่หลัง เหตุการณ์สุดระทึกนี้เกิดขึ้นที่ขั้วโลกใต้ในระหว่างที่ผู้เชี่ยวชาญและช่อง บี บี ซี กำลังถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับธารน้ำแข็งขั้วโลกและนั่งเรือสปีดโบ๊ทเข้าไปจอดใกล้ๆภูเขาน้ำแข็งเพื่อเก็บภาพแต่เครื่องยนต์เจ้ากรรมเกิดขัดข้องเพราะน้ำแข็งเข้าไปติดด้านในพวกเขาเลยพยายามสตาร์ทเครื่องใหม่หลังจากออกมาได้แวบเดียวภูเขาน้ำแข็งก้อนใหญ่เบิ่มก็ถล่มลงมาตุ้มใหญ่ระทึกใจยิ่งกว่าฉากในหนังซะอีกโชคดีที่พวกเขาขับหนีออกมาได้ทันถ้าช้ากว่านี้แค่เสี้ยววินาทีคงได้อาบน้ำแข็งแก้ร้อนกันแง่แง่ ฟ้าผ่าใกล้เรือใบ งานนี้ใครที่ชอบสาบานบ่อยๆอาจจะมีสะดุ้งเป็นกุ้งเต้นเพราะวันดีคืนดีฟ้าอาจจะผ่าลงมาจริงๆก็ได้เหมือนอย่างในครั้งนี้ไงล่ะตอนแรกเรือใบลำหนึ่งกำลังล่องลอยอยู่กลางทะเลดีๆซึ่งในขณะนั้นพายุฝนก็เริ่มมาฟ้านี้มืดครึ้มเชียวล่ะแล้วจู่ๆก็เกิดเหตุไม่คาดฝันสายฟ้าฟาดเปี้ยงลงมาอย่างจังซึ่งเฉี่ยวเรือลำนี้ไปไม่กี่เมตรเท่านั้นทำเอาคนที่ถ่ายคลิปถึงกับกรี๊ดด้วยความตกใจดีนะที่ไม่ได้อยู่ตรงจุดที่ผ่าไม่อย่างนั้นคงกลายเป็นเรือย่างกลางทะเลแบบไม่ทันตั้งตัวได้ รอดจากการโดนหมีป่าเดินตาม หมีเป็นสัตว์ที่หลายๆคนคงรู้สึกเอ็นดูเพราะน่ารักเหมือนตุ๊กตาแต่ความจริงแล้วมันดุโหดและสามารถตะปบคนเราได้ด้วยซึ่งหนุ่มน้อยคนนี้ที่ไปเดินป่าก็คงจะคิดเหมือนกันตอนแรกก็ไม่รู้ตัวจนกระทั่งคุณพ่อคุณแม่เห็นเข้าจึงเตือนให้เขาใจเย็นแล้วค่อยๆเดินลงมาอย่างระมัดระวังในขณะที่เจ้าหมีตัวอ้วนก็เดินตามหลังมาอือหือเสียวแทนซะจริงๆแต่แทนที่มันจะรีบเข้ามาหากลับไม่ตามมาซะงั้นสุดท้ายหนุ่มน้อยคนนี้ก็สามารถรอดจากอุ้งเท้าหมีมาได้อย่างปลอดภัยเชื่อว่าหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้คงไม่กล้าเดินป่าไปอีกนานแน่ๆ รถกระบะเกือบโดนรถลื่นน้ำแข็งชน เมืองหนาวที่มีหิมะตกนั้นมักจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์รถลื่นบนน้ำแข็งอยู่เป็นประจำและครั้งนี้ก็เล่นเอาเฉียดฉิวหิมะปลิวกันเลยทีเดียวในขณะที่รถกระบะคันหนึ่งจอดเสียอยู่ข้างทางและเจ้าของกำลังก้มไปเช็คสภาพล้ออยู่นั้นจู่ๆรถยนต์คันหนึ่งที่วิ่งมาอีกเลนได้เสียหลักลื่นปรื๊ดพุ่งเข้ามาหาอีกฝั่งอย่างไวโชคดีที่เจ้าของรถสีขาวเขามี skill ดีเลย drift หักหลบไปอีกทางได้ทันแต่ก็ไม่วายมีของแถมให้ด้วยเอาน่าถึงจะเย็นไปนิดก็ยังดีกว่าโดนจุ๊บกระจกรถไปก็แล้วกันเนอะ กิ่งไม้ร่วงเกือบโดนเจ้าของจักรยาน ในวันที่อากาศร้อนๆเวลาจะเมาท์มอยกับใครสักคนก็ต้องพึ่งร่มเงาของต้นไม้กันหน่อยแต่ความสวยของคนเรามันเกิดได้เสมอเหมือนอย่างกรณีของชายสองคนที่กำลังคุยกันอยู่จังหวะนั้นเองกิ่งไม้ขนาดใหญ่ก็ตกลงมาแบบไม่ทันตั้งตัวชายหนึ่งกระโดดหลบทันอีกคนยังยืนนิ่งคู่กับจักรยานอยู่แบบงงๆแต่เชื่อไหมว่าชายคนหลังนั้นโชคดีกว่าเนื่องจากกิ่งไม้หล่นเลยหลังเขาไปเพียงนิดเดียวเองสุดท้ายได้แต่ยืนงงว่ากิ่งไม้อันใหญ่เท่านี้อยู่ดีๆหักลงมาได้ยังไงที่แน่ๆหลังจากคลิปนี้ถูกแพร่ออกไปคงต้องมีคนมาถามแล้วแหละว่าพี่ห้อยพระอะไรถึงรอดมาได้หวุดหวิดแบบนี้ โดนตกระหว่างแข่งสกี ในการแข่งขันกีฬาทุกประเภท มักมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นอยู่เสมอ ครั้งนี้ก็เช่นกัน ขณะที่นักแข่งสกีกำลังโชว์ลีลาอย่างเท่ อยู่ดีๆ โดนถ่ายภาพไม่รักดี เกิดการขัดข้องทางเทคนิคจนร่วงตกลงมากระแทกกับพื้นหิมะอย่างแรง เฉียดร่างของนักกีฬาคนนี้ไปนิดเดียว โห นี่ดีนะที่เขาไถลตัวเองไปเกือบถึงอีกโค้งหนึ่งแล้ว ไม่อย่างนั้นคงโบ๊ทเดียวจอดแง่ๆ ว่าแต่แข่งเสร็จแล้วอย่าลืมไปสะเดาะเคราะห์ด้วยล่ะ คราวหน้าจะได้ไม่เจออะไรแบบนี้อีกไง วาฬยักษ์เกือบเขมือบเรือคายัก หนึ่งในกิจกรรมที่คนชอบทำเวลาไปทะเล ก็คือการพายเรือคายัก รวมไปถึงนักท่องเที่ยวแก๊งนี้ก็เช่นกัน ตอนที่กำลังชมนกชมวิวอยู่เพลินๆนั้น วาฬตัวนี้ก็พุ่งขึ้นมาเหนือน้ำ ห่างจากเรือคายักของนักท่องเที่ยวเพียงไม่กี่เมตรเท่านั้น ทำเอาคนถ่ายคลิปถึงกับกรี๊ดแตกด้วยความตกใจ ในขณะที่คนเกือบตกเป็นเหยื่อเอง ก็ช็อกสุดขีดเช่นกัน ไม่คิดว่าจะรอดได้หวุดหวิดแบบนี้ นี่ถ้าขยับเรือไปอีกนิดแล้วก็ อาจจะได้ไปทัวร์ท้องป่ากันแบบไม่มีวันกลับแน่ๆ เจ้าของรถดวงดีรอดจากคานเหล็ก อีกหนึ่งเหตุการณ์นาทีชีวิตบนท้องถนนที่ต้องบอกเลยว่าระทึกกันสุดๆ ในขณะที่เจ้าของรถคันนี้กำลังจะขับรถผ่านไซต์ก่อสร้างของอาคารแห่งหนึ่งตรงมุมถนน โดยที่ด้านบนเป็นเครนที่กำลังยกคานอยู่พอดี จู่ๆเชือกดันขาดผึ่งทำให้คานเหล็กทั้งหมดร่วงลงมา โชคดีที่รถคันก่อนหน้านี้เหยียบเต็มสปีดไปก่อน และเธอคนนี้เบรกได้ทันเวลา ไม่อย่างนั้นคงโดนดีรับปีชงไปแล้ว และได้ข่าวว่าหลังจากนั้นเธอยื่นเรื่องร้องเรียนบริษัทก่อสร้างด้วย ก็หวังว่าจะเคลียร์เรื่องนี้กันลงตัวนะ ปลากระโดดเข้าสวิงเอง การตกปลาเป็นกิจกรรมที่นอกจากจะต้องใช้ฝีมือแล้ว ยังต้องมีความอดทนสูง และพกดวงไปด้วยเสมอ เช่นเดียวกับพี่คนนี้ที่คิดว่าเขาจะต้องเสน่ห์แรงมากๆ เพราะแค่ถือสวิงเดินริมน้ำเฉยๆ ไม่กี่อึดใจปลาตัวเบ้อเริ่มก็กระโดดขึ้นมาเหนือน้ำ แล้ว landing ลงตะข่ายดังปุ แบบพอดิบพอดี เอาเฮ้ย ง่ายๆแบบนี้ก็ได้ด้วยหรอ แบบนี้ก็ไม่ต้องเสียเวลาหาอีกต่อไปแล้ว นี่สินะที่เรียกว่าคนมันจะรัก ยื่นเฉยๆเขาก็รัก และมาหาถึงที่เลยจริงๆ เกือบโดนสวนสองเด้ง เหตุการณ์นี้ถูกบันทึกไว้ด้วยกล้องหน้ารถคันหนึ่ง ขณะที่รถสีดำคันหน้ากำลังจะเลี้ยวขวาที่สามแยกแห่งหนึ่ง แต่เหมือนว่าจะลืมมองถนนก่อนเลี้ยว เพราะจู่ๆรถสองคันจากทางด้านขวาก็มาอย่างเร็ว จนดูเหมือนว่าจะโดนสวนเข้าสองเด้งแล้ว แต่ครั้งนี้โชคช่วยอย่างแรง เพราะทั้งสองคันหักหลบไปคนละฝั่งในเสี้ยววินาทีอย่างรวดเร็ว เลยทำให้เจ้าของรถคันดังกล่าวรอดไปได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดไร้รอยขีดข่วนกวนใจไปอีก แม้จะไม่เห็นว่าเจ้าของรถทำหน้ายังไงบ้าง แต่ที่แน่ๆอาจจะช็อกจนลืมหายใจไปพักหนึ่งเลยก็ได้มั้ง ชายหนุ่มดวงดีรอดจากตึกถล่ม วินาทีระทึกขวัญนี้ถูกบันทึกไว้ได้ด้วยกล้อง ซี ซี ที วี เป็นเหตุการณ์ที่ชายคนหนึ่งกำลังเดินผ่านตึกนี้ไปตามปกติ แต่พอคล้อยหลังเข้าไปแค่แวบเดียวเท่านั้น ตึกชั้นบนเจ้ากรรมก็เกิดถล่มลงมาโดยไม่มีสัญญาณเลยสักนิด ทำเอาแถวนั้นฝุ่นตลบอบอวนไปหมด และก็เป็นอย่างที่คาด ด้านล่างมีแต่ก้อนอิฐและซากปูนแตกๆเต็มไปหมด นี่ถ้าชายคนเมื่อกี้เดินช้าไปแค่อีกนิดเดียว คงได้กลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งแน่ๆ เรียกได้ว่าโชคช่วยได้ทันเวลาจริงๆ นักสโนว์บอร์ดหนีหิมะถล่ม สโนว์บอร์ดถือว่าเป็นหนึ่งในกีฬา extreme ที่ได้รับความนิยม และแน่นอนว่ามันก็อันตรายมากเช่นกัน เนื่องจากสภาพภูมิประเทศอย่างภูเขาหิมะเอาแน่เอานอนไม่ได้ นึกจะถล่มเมื่อไหร่ก็ซัดกันมาเต็มที่ และนั่นก็คือเหตุการณ์ที่นักสโนว์บอร์ดคนนี้กำลังเผชิญอยู่ค่ะท่านผู้ชม ดูสิหิมะถล่มไล่หลังมาแล้วจ้า แต่ดูเหมือนพี่เขาจะไม่ตกใจอะไรเลย ตรงกันข้ามกับเร่ง speed หนีกันซะเต็มที่ซะอีกแน่ แถมโชคก็เข้าข้างซะด้วย เพราะในที่สุดเขาก็รอดมาได้ค่ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ